หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณสุโชติ ธีระวรรณรัตน์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล. KGI ประเทศไทยอยู่ในสายแล้ว คุณสุโชติสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ประเมินภาพรวม SET Index เอาไว้ยังไงคะ
ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นลักษณะการ sideway บวกได้บ้างนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะแรงนะฮะเพราะว่ายังคงมีปัจจัยที่กดดันอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะที่บวกแต่ไม่เยอะนะฮะเหมือนเช้าวันนี้นะครับ คงจะเป็นอย่างนี้ตลอดช่วงเช้า แล้วก็จะมารอดูอีกทีของช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับ ในเรื่องของนโยบายการเงินของไทยนะครับมาดูไล่เรียง story ต่างๆก่อนนะครับ วันนี้เองนะฮะปัจจัยต่างประเทศยังเป็นบวกอยู่นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจทางฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับ ก็คือดัชนี PMI เดือนมิถุนายนนะครับ ออกมาดีนะดีกว่าที่คาดนะครับ แล้วก็ทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยนะแม้ว่าจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นอยู่นะครับ แต่นะฮะทางภาครัฐของทางสหรัฐเนี่ย ก็มีการแถลงนะครับว่าจะไม่มีการปิดเมืองนะฮะจะไม่มีการล็อกดาวน์นะครับ แม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดเป็น second wave อีกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือเป็นข่าวที่น่าจะยังคงบวกกับในเรื่องของตลาดการเงินอยู่นะครับก็สองประเด็นนี้คงจะเป็นข่าวบวกเข้ามานะครับ แต่ว่าข่าวลบที่อาจจะกดดันตลาดอยู่บ้างนะฮะก็คือในเรื่องของประมาณการเศรษฐกิจโลกของทาง IMF นะครับซึ่งจะมีการประกาศออกมาในช่วงของคืนวันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็คงจะมีการปรับลด GDP ของโลกนะครับแล้วก็คงจะเป็นข่าวในช่วงของวันพรุ่งนี้ นะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยที่ IMF คาดการไว้ก็คือติดลบประมาณ 3% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวลบที่รออยู่นะครับสำหรับปัจจัยที่ผมบอกช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
ที่ประชุมกนง.ของไทยเองนะครับ ก็ถ้ามีการลดดอกเบี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นผลบวกต่อในเรื่องของตลาดการเงิน นะครับ ก็จะเป็นการหนุนในเรื่องของสภาพคล่องต่อนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้นะครับที่ประชุมกนง.ตอนนี้เนี่ยที่ต้องบอกว่าในข้อมูลใน Bloomberg Consensus นะครับนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่นะครับยังคงคาดการณ์ว่าจะเป็นการคงดอกเบี้ยนโยบายที่ 0.5% นะครับมีส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่คาดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งทางฝ่าย research ของทาง KGI เนี่ยเรามองว่ามีโอกาสในเรื่องการลดดอกเบี้ยรอบนี้นะครับ 25 basis point นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามีการลดดอกเบี้ยก็จะเป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์ตลาดแล้วก็อาจจะเป็นบวกกับตลาดหุ้นได้บ้างแต่ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยถ้าคงดอกเบี้ยนะครับก็มองเป็นลักษณะที่ไม่มีผลบวกหรือลบนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นไปตามที่ consensus ส่วนใหญ่คาดการณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับ SET Index วันนี้เองนะครับก็คงจะเป็นลักษณะการ sideway ในกรอบแคบๆไม่ได้บวกมากนักหรือลบมากนักสำหรับผู้ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ rebound ขึ้นมาแล้วก็หนุนตลาดวันนี้อยู่เนี่ยนะครับก็คงมองเป็นลักษณะที่ฟื้นตัวขึ้นมาเป็นลักษณะการซื้อคืนนะครับหลังจากที่ oversold หนักๆตอนที่มีข่าวของทางแบงก์ชาติเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ
regulatory risk ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่มีความไม่แน่นอนสูงว่าจะมีการออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็จะเป็นลักษณะที่หลังจาก rebound ขึ้นมาก็จะเริ่ม sideway ออกข้างนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ได้ช่วยหนุนตลาดมากนักนะครับสำหรับดัชนี SET Index วันนี้นะครับก็มองในส่วนของแนวรับนะครับ แนวรับใกล้ของเขาเนี่ยผมมองเอาไว้ที่บริเวณ 1,354 นะครับ
ค่ะ
1354 จะเป็นแนวรับแรกนะครับแล้วก็รับสำคัญเนี่ยถัดไปก็คือ 1340 นะครับในส่วนของแนวต้านนะครับในส่วนของแนวต้านผมมองแนวต้านเอาไว้แถวๆบริเวณ 1,370 นะครับจนถึง 1,380 นะครับ
แล้วระหว่างนี้ระหว่างที่อาจจะไซด์เวย์แกว่งตัวอยู่แบบนี้มีหุ้นตัวไหนเด็ดๆที่น่าสนใจมาฝากนักลงทุนไหมคะ
ครับ ครับก็อยากให้เลือกตัวที่ผลประกอบการไตรมาสที่2เป็นหลักแล้วกันนะครับเอาตัวที่ผลประกอบการไตรมาสที่2ยังพอลุ้นในเรื่องของการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างหรือถ้า <coughs> ลงขอลงไม่เยอะนะครับหรือถ้าฟื้นได้ก็ดีนะซึ่งฝ่าย
ค่ะ
research เนี่ยเรามองว่าหุ้นในกลุ่มที่ผลประกอบการไตรมาสที่2จะฟื้นได้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกขึ้นมายืนเหนือ
อืม
40 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะยังมีข่าวหนุนในเรื่องของพายุเข้านะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่อ่าวเม็กซิโกเนี่ยมีการหยุดผลิตไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนนี้เชื่อว่าน่าจะยังคงยืนในระดับที่สูงต่อเนื่องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ไม่มีผลขาดทุนสต็อกเช่นในไตรมาสที่1นะครับแล้วก็ลุ้นที่จะกลับเป็นกำไรจากสต็อกด้วยซ้ำนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นแล้วก็ค่าการกลั่นนะครับสำหรับโรงกลั่นไทยนะที่เน้นน้ำมันดีเซลนะต้องบอกว่าตอนนี้ค่าการกลั่นในไทยเนี่ยนะครับดีขึ้นถ้าเทียบกับไตรมาสที่1นะเฉลี่ยแล้วดีขึ้นนะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่1นะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ผลการดำเนินงาน turnaround พลิกกลับมาเป็นบวกได้ในไตรมาสที่2นั่นเองนะครับขณะที่ valuation ส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่แถวๆบริเวณ book value นะครับก็คือยังไม่ได้ขึ้นมามากนักนะฮะขึ้นมาเพียงแค่เป็นลักษณะการ rebound กลับขึ้นมาหลังจากที่ผลประกอบการไตรมาสที่1ออกเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับหุ้นในกลุ่มนี้นะฮะเลือกตัว top pick สำหรับวันนี้ผมเลือกเป็นตัว SPRC นะครับสำหรับตัว SPRC เองนะฮะเป้าพื้นฐานที่ฝ่าย research เราทำเอาไว้ก็คือ10บาทนะครับในส่วนของแนวรับผมมองอยู่ที่บริเวณ 6.8 นะฮะแนวต้านนะครับแนวต้านผมมองไว้ที่ 7.2 จนถึง 7.5 สำหรับตัว SPRC นะฮะแล้วก็สำหรับกำหนดจุด
อืม
stop loss เผื่อไว้นะครับมองไว้ที่บริเวณ6.50 บาทนะครับ
โอเคค่ะคุณสุโชติวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุโชติ ธีรวรรณรัตน์ค่ะคุณผู้ชมคุยกันภาพใหญ่ของตลาดนะคะปัจจัยที่เกี่ยวข้องแล้วก็รวมไปถึงหุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้เลือกกลุ่มโรงกลั่นนั่นก็คือ SPRC ค่ะทวนรับต้านกันอีกรอบหนึ่งราคาปัจจุบัน 6.90 บาท คุณสุโชติให้แนวรับไว้ 6.80 บาทแนวต้าน 7.20 บาทราคาเหมาะสม 10 บาทเผื่อจุด stop loss ไว้หน่อยในการเก็งกำไรนะคะหากผิดทาง stop loss อยู่ที่ 6.50 บาทสำหรับ SPRC ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยเมื่อคืนที่ผ่านมาทองพุ่งแรงมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาคุยกับนักวิเคราะห์กันเพื่อวางกลยุทธ์การทำกำไรในทองคำกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ